หุงคัง,งน้ํา้ำแห้งแล้วก็จะได้น้ำสวัสดีทุกคนสวัสดีเอฟซีฟังไทยน้ำเด้อเมื่อนานสิมายัดสนะนะทุกคนสนะที่แปาวา่าเขาแต่งดอกแต่งงานแล้วก็เจ้ากัน,กนยัดสนะยัดหมอนนะทุกคนเพราะวา่าเอ้ย สีได้พาสู้ขอเอ้ยของสะพอนี่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เพื่อนยังโบท่านมาแต่ไทยนะทุกคนสะพอนก็เลยทําหน้าที่มันยัดสนศาสนาทนก่อนการยัดสนะยันหมอนะทุกคนเนาะไปเบิ้งกันเลยทุกคนว่าสียัดจังใดนะทุกคนสะพอนใส่ใส่แพร่กันทุกคนเนาะนี่ก็มันเข้าด่างเข้าปากใส่แพร่ลมหูกันนะทุกคนนี่ก็อากาศลมๆมนะทุกคนตอนเชายชายนะทุกคนเนาะ เป็นเม็ดก่อนนี่ก็คือชนะนะทุกคนดี่เฮายัดใส่แหลมหน่อยนึงทุกคนกางยิ้วนะทุกคนมันอยู่หลังเนี่ยตาผมจะมีแต่งี้มนะทุกคนยิ้วอยู่ตัวต้นมันเอาไว้แล้วก็มายัดหมอนยัดชนะนะทุกคน ัมันมีห้าปองสี่อปองหั่ให้มันเต็มทุกปองเลยทุกคนเ่อนหนึ่งมีสี่ปองออเอากับสีวนวนวนทีนทีนีงถ้าเริ่มเป็ไปแล้วก็บสบายเย อากาศกันล่มๆนาวๆดูเทียหายเทียนหน้าทุกคนถ้าพี่ซื้อเม็ดมันชี้เข้าปากอีกที้าดัก มีกัะซิได้แล้วพี่ห้อยทุกคนเดี๋ยวั็จะหยิบขึ้นอีกมันยังหมดแน่นทุกคนสะพอนกันเลยเอาไม้ยัก กข่ำมืองะกคนอเริ่มมันยังบวแน่นกะบในตื่นเหนียวอีกคนที่งยากประมาณนี้นะทุกค ก็มวดนิ่งเป่าหนึ่งกคนตองเปลา นนี้สะพอนกันได้ยาดเต็มป่องหรือว่าเต็มป้องนึกว่านัคุณสะพอนกับซีได้มานยิบเอทคนเียยิบตานที่บอลเอนยากงินทะุกนเนาะนี่ก็คือเข็มทุกคนปกระกร่มฮึมพเลยสีเอาโูมโมนง่ายเน่ะ mm -hmm.

พรอนยิเป็นที่มอหอยนะทุกคนปองีอ้อสักวนสิเนี่ยอกปองนึงนะทุกคนแยกอีกสามปองอากแล้วปองนึงพี่งนี่ห้าปอง 宁夏第三。Mm, sort of tea, sort of. ทุกคนหลังจากสะพอนยัสนะแล้วเนาะทุกคนสะพอนตอนเท่งๆเนาะสะพอนก็ยากกินข้าวแล้วทุกคนสะอีพอนบ่มมาหุ่งไว้เนาะทุกคนสะพอนสิมาผ้านวดบังย่ายทุกคนนี่มะฮุ่งสะพอนสีมาเนี่ยทุกคนมาหุ่งซุกเนาะทุกคนเนาะภาษาไทยเขาเอิ้นมาละกอบนาะนวยย่ายเค่เพี่น้องซุกแล้วก็น้อพอดีเครื่องทุกคน มื่อชีนี่น่ายดูจเต็มกระโตพี่น้องหน่อยใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคนทุกคนซุกแล้วไปซุกเอ้ยมาพุงคางทุกคนนี่หน่อยใหญ่ทุกคน สักนชอเอาหน้าอานี้มันจะไปาตาไม่รู้นาะไปว่าอีกเอาเนี่ยเอามาเลยทุกคนง่างยเีย มพนม้ขุขาของคนมใหญ่กันมาทุกคนกินมาพุ่งมันสะพอนะทุกคนสะรสิทำการหั่นกินใหญ่ปวด กินเพิงนึงกับบมวดทุกคนเลื้ไดดงไงมันสกินคมนมันมันสุก นีุ่กคินแบบนี้ยมาคงค้งุ nha tất cho đến nho, nó vẫn còn cọp cọp luôn, nó vẫn còn chúc 小么回 ตอนนี้กับเทงเทงแล้วทุกคนสปอนกินมะฮุ่งอย่าละสปอนสกินข้าวนะทุกคนแกงน้นไม้ทุกคนมาเด้ออันนี้ก็ขา้าวเหนียวมีกับข้าวจ้าเที่ยกกังหูงนะทุกคนแกงน้นไม้มาแต่เฮอรนทุกคนแกงมื้อเช้านี่เนาะมีมาโบกเนี่แล้วก็เสิร์กกระปูดแดงเนี่เนาะทุกคนนี่ดูคนมาเด้อมาเด้อตอนเทงเทงทุกคนกคนี่ นกินกับข้าวหุงข้าวเจ้าทุกคนแซ่บทุกคนแซ่บแซ่บพูดเริมมากข้าวหุงกับกินข้าวหุงทุกคนพูดเริมมากข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว ตั้งกระปูด้วยกระปูแดง แดงงามนี้ก็ใครอ่นะนุ่ Tuan Umar หอมๆทุกคนก่ังไงอืมกิ่นมะท้วยอะคุณกิ่นมะท้อยยังระคะอา 就看哈。嗯嗯嗯 ตอนนี้ก็ประมาณ3โมงได้แล้วทุกคน3โมงตายแล้วสพอนก็เลยสิมาพักอยู่ในสวนนะทุกคนสวนสรอนเ็ดไว้ในคิดก่อนน้นนี่นะทุกคนรอสีขาไปกันนะทุกคนสภอนสีทํำการไข่สวนกันทุกคนนี่ก็คือโซนพักสภอนนะทุกคนน้ำกระตักอายุบุ่งนี่แหละบริยาุกพักที่สภอนปลูกไว้นี่้น สะพอนสีเบึงมาแตกก็รอทุกคนเนาะมันแตกนะพอนอะแต่นานเดียวทุกคนนานนี้แหละบ่หกฟังทังเลยเนาะจะขึ้นเนาะวะแมงไม้หามไปกิิแน้ันละบ่ขึ้นเลยทุกคนเดี๋ยวสะพอนสีบดลงก็ปูพร้อมกันเลยทุกคนนานนี้กำนานนี้นะนานนี้อะนานนั้นพอ น้ำหักมาอ่าวเลนเ้ย่เดี๋ยวคือพักโบูแล้วกันพักหอมพักขาดอานพยไ่ได้พู่ได้เอาคู่ักทุกคนดูแตพอายังไม่ได้ซื้อโบ่พักอันนั้นโบ่โคตรขาดทุกคนข้างมือโไปก่อน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ้ำแห้งวก็จะได้น้ำหลลงไปอีกไว้เบื่อทุกคน ด้วยหุ่าทุกทุกคนชีวิตบ้านนอกบ้นนาบนหน้าทุกคนอยู่หายอยู่หยยน้าท้าทุกคน สารทิ่ทุกคนเจอแต่ฝุ่นญิง นาจะรอนที่ซื้บูมาน,นมาะทีบูมดมันเจ้สบัย พุฒน้ำไม่หลัย นี่นะทุกคนวิธีชีวิตบ้านเนาะบ้านนานี่ทุกคนกุโมโกมะฮงสะพอนยังไม่ได้เป็นมากทุกคน,นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะทุกคน ทุกคนสะพอนโหดแล้วแล้วเนาะคลิปนี้ก็จบเพลงเท่านี้นะทุกคนขอบใจสําหรับทุกคนเดอ้อที่ติดตามติดต้นจนจบทุกคนฝากทุกคนกดไลค์ก็แชร์กดติดตามกสะพอนเด้อเพื่เอ,พอเป็นกําลังใจในการที่คิปต่อไปนะทุกคนพบกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย